สวัสดีลูกหมีทุกคน พ่อหมีเอง นี่คือพี่ตัวใหญ่ กำลังจะรอขึ้นลิฟต์ อ่ะ จะไปไหนล่ะฮะตัวใหญ่ เราไปชั้นสี่นะ หืม เหม็นจริงๆเลย นี่เป็นขาใหญ่ประจำคุมคุมลิฟต์ อ่ะ มาดู ตัวใหญ่ จะไปไหน หาเจ้านายเหรอ เจ้านายใครคือคนที่ดูแลเป็นผู้จัดการเก็บเงินที่นี่ โอ้ขึ้นมาชั้นสี่เลย แล้วจะลงไงล่ะทีนี้เนี่ย ไปนู่นละ นี่คือโบสถ์เซนต์จอห์น พ่อหมีมาเข้าโบสถ์นะครับ หลายคนอาจเคยเห็นแล้วเคยถ่ายให้ดู มีตอนเย็นด้วยหกโมงถึงหนึ่งทุ่ม ตอนนี้ไปงานที่อีเวนต์มาเสร็จก็แวะมาเข้าโบสถ์ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้คนเต็มเลยตรงนี้เขาออกไปหมดแล้ว ถ่ายดูโบสถ์เก้าอี้เหมือนโรงหนังเลย แบบนี้แล้วติดแอร์ด้วยเย็นสบาย ใครที่ เป็นศาสนาคริสต์ก็แวะมาได้ฮะลาดพร้าวซอยสอง ตรงนี้โบสถ์เซนต์จอห์นนะฮะ นี่อีกหนึ่งโปรแกรมที่ต้องดูแลตัวเองทุกสัปดาห์ครับ มาทำหน้าที่ วุฒิศักดิ์คลินิก free time แล้วนะตอนนี้นะฮะ ก็ กำลังคิดอยู่ว่าจะไปเดินตลาด ตลาดนัดรถไฟหรือว่า จะยังไงเดี๋ยวต้องทำหน้าก่อนนะฮะ ไม่มีอะไรหรอกถ่ายดูเฉยๆ น้องๆดูแลหน้าด้วยนะจ๊ะ มาวุฒิศักดิ์คลินิกนี่แหละ เยี่ยม แค่นี้นะครับ